ประยุทธ์ออกไป
สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีโกสินทร์โชคสมัย ผมคือคนที่ไปชู พระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ 9 ปกป้องสถาบัน ไม่เอาประยุทธ์จันทร์โอชา
อ่ะ ปรบมือให้พี่เขาหน่อยฮะ
ผมพูดเลยว่าถ้าล้มล้างผมไม่เอา แต่ถ้าเกิดปฏิรูปให้สถาบันอยู่ใต้กฎหมายปุ๊บผมสนับสนุนเต็มที่ครับ ล้มล้างไม่ยอมครับ
ประยุทธ์ออกไป ครับผม ปรบมือให้พี่เขาด้วยนะครับกล้าหาญมาก สุดยอด
เหตุที่ผมต้องออกมาในวันนี้เนี่ย มาจากช่องเนชั่นนะครับ ย้ำนะครับช่องเนชั่น22ช่างชั่วตอแหลเต้าข่าว เสนอข่าวเท็จไปดูข่าวครับ
ภาพเมื่อสักครู่ครับนี่ครับ พระบรมฉายาลักษณ์ที่เขาเอาไปชูบนเวทีเนี่ย ตรงหัวมุมด้านบน
ค่ะ
จะมีภาพหมุดนี้อยู่
อืม
คนนี้ขึ้นไปประกาศ ว่าไม่มีใครล้มล้างสถาบันหรอกนะครับต้องการไล่พลเอกประยุทธ์นะครับคือไปโจมตี ว่าคนที่ใส่เสื้อเหลืองคนที่ออกมานี่มันเป็นกระบวนการปกป้องพลเอกประยุทธ์
อืม
โดยอ้างสถาบัน
ค่ะ
นะครับตัวเขาสินี่จงรักภักดีใส่เสื้อสีเหลืองมาแล้วชูพระบรมฉายาลักษณ์ ทีนี้จึงต้องชวนให้ท่านผู้ชมดูรายละเอียดว่าเขาเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
ค่ะ
ตั้งแต่เลือกพระบรมฉายาลักษณ์ที่เอามาชูเนี่ยนะครับแล้วก็มีภาพหมุดอยู่กับพระบรมฉายาลักษณ์ ถามว่าคนที่จงรักภักดีจริงๆเนี่ยเขาทำกันแบบนี้ไหมท่านผู้ชมต้องพิจารณา
ค่ะ
นะครับเราไม่อาจชี้ชัด ทีนี้ปราชญ์สามสีเขาตามต่อครับเขาตามไปดูว่าคนนี้โปรไฟล์เป็นยังไง
อืม
ใน Facebook
คือใคร
เคยนำเสนอเรื่องอะไรนะครับจะได้ทราบว่าอยู่กลุ่มไหนหรือเปล่า
ค่ะ อืม
ที่ไปออกตัวว่าจงรักภักดีนะแต่ไล่ประยุทธ์เนี่ยแล้วไปขึ้นเวทีพรฮับเมื่อคืนเนี่ยนะครับถัดไปครับ
ค่ะ อืม
ปราชญ์สามสีก็ตามไปดูว่านี่คือโปรไฟล์คนนี้ฮะคนที่ไปชูพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ นี่ถัดไปครับ สหายเดียหัวกบฏ นี่คนนี้แหละครับ นี่คือข้อมูลเดิมที่เขาเคยโพสต์นะครับอันนี้ตั้งแต่ปี 2013
ค่ะ
นะครับ เป็นการสัมมนานักรบไซเบอร์ขอนแก่นโดยบก.ลายจุดฮะ
อืม
นี่คือคนนี้นะครับคนเดียวกันครับถัดไปครับเขาก็พูดถึงเรื่อง การแก้มาตรา112ครับ พูดถึงเรื่องแก้มาตรา112นะครับแล้วก็ถัดไปครับ ก็เรื่องของวันอาทิตย์สีแดงที่เป็นกลุ่มบก.ลายจุดที่มีการนำเสนอก่อนหน้านี้นะครับ
อา ค่ะ
แล้วเขาก็นำเสนอเรื่องการรณรงค์แก้ไขมาตรา112นะครับ แล้วพอมาในยุคก่อนหน้านี้ก็เชิญชวนครับอยากไปชุมนุมกับธนาธรนะครับเชิญเลย นี่เห็นไหม
อืม ค่ะ
ถัดไปอีกครับแล้วก็พูดถึง การเคลื่อนไหวผู้ชุมนุมตะโกนพร้อมกันนะครับฮ่องกงเป็นเอกราชฮ่องกงเป็นเอกราช
อืม
นี่นะครับแล้วถัดไปครับ จนกระทั่ง มาถึงการชุมนุมเมื่อคืนนี้นะครับถัดไปฮะ นี่ฮะ ก็คนนี้แหละครับคนที่ใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ยครับ
คนเดียวกันนะคะ
คนเดียวกันครับอันนี้ปราดสามสีตามไปขุดข้อมูลมานะครับ พอมีกิจกรรมนี้ปุ๊บในเพจอย่างเพจพระเจ้าเพจพระเจ้านี่ก็เอาไปลงด้วยนะครับเพจพระเจ้าก็คือเพจที่เป็นเพจศูนย์กลางข่าว นะของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับก็เอาเรื่องนี้ไปตีแผ่ไปนำเสนอด้วยว่านี่ไงคนใส่เสื้อเหลืองจงรักภักดีด้านในของเขาเนี่ยคือเสื้อวิ่งไล่ลุงนะครับเสื้อเหลืองทับข้างนอกแล้วชูพระบรมฉายาลักษณ์
ค่ะ
นี่เขาบอกว่าปฏิรูปสถาบันไม่ใช่ล้มล้างนะครับ นี่เป็นภาพเมื่อคืนนะครับ นี่ฮะ นะครับแล้วก็ไปชู3นิ้ว เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็ต้องพิจารณาว่า เขาเนี่ยจุดยืนของเขา เขาปกป้องสถาบันหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับ หรือว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ เพราะว่าภาพพระบรมฉายาลักษณ์เขาเนี่ยมีมุมด้านบนขวานะครับ บนขวาของภาพนะครับที่มีหมุดอยู่
ค่ะ อืม
หมุดคณะราษฎร อันนี้ก็นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้พิจารณา เพราะว่ามีการทำแบบนี้บนเวทีด้วยแล้วชู3นิ้วด้วย
ค่ะ
คือตอนนี้ทางฝ่ายเครือข่ายนี่กำลังพยายามแก้เกมด้วยการบอกว่าปฏิรูปไม่ใช่ล้มล้างปฏิรูปคือทำให้ดีขึ้นแต่ประเด็นคือการบอกว่าปฏิรูปเนี่ยแต่ผลการกระทำเนี่ย
อืม
มันทำให้ดีขึ้นจริงหรือเปล่า
ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่เราต้องพิจารณากันนะครับ
ผมขอตอกหน้าช่องเนชั่น22ว่าผมไม่ใช่คนที่ช่องเนชั่นกล่าวอ้าง Facebook ของผมคืออันนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ
ว่าที่ร้อยตรีโกสินทร์โชคสมัยครับ
คุณเป็นช่องใหญ่สื่อหลักที่ไร้คุณภาพมาก คุณทำผมเสียหาย คุณทำงานให้ใคร ทำงานให้ประชาชนหรือเปล่า หรือทำงานให้ประยุทธ์จันทร์โอชาพรรคพลังประชารัฐ ไร้จรรยาบรรณ ประเทศไทยรวมเนื้อเป็นชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ประไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสมัคร คีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาดเอกราชจะไม่ให้ใครคุมขี สละเลือดทุกญาติชาตินี้ทะเลิงประเทศชาติไทยทวีชัยชโย เผด็จการจงพินาศประชาธิปไตยจงเจริญหยุดคุกคามประชาชนไม่เอาปฏิวัติรัฐประหารประยุทธ์ออกไปประยุทธ์ออกไปประยุทธ์ออกไป ข้าวรพุทธเจ้า เอา มาโนและศีลการ โนพระภูมิบาผู้ใหญ่เล็ก และ บรมจักริด พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็น ศิลาพ่อพระบริบาล ผล พระคุณรักษา ปวงประชาเป็นสุขสารขอ บันดาลพระประสงค์ใด จงสฤษ ดัง วังพระหาหรือไทย ดุจจะถวายชัย ชัยโย